จิตอาสาจะทวีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยน้ำใจน้องพี่ ขอตั้งราชการนามนี้ ขอตั้งราชการนามนี้ สร้างความสามัคคีให้พี่น้อง ไทย มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชน สละเวลาอุทิศตน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอนิชาภาคพิเศษ ประธานกรรมการประสานงานส่วนภูมิภาคภาคสาม วันนี้เป็นการจัดอบรมจิตอาสารุ่นที่สองของสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยนะคะ จุดประสงค์ของการจัดงานอบรมจิตอาสาเพื่อให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับจิตอาสา และมีอุดมการณ์ที่จะ ปฏิบัติหน้าที่ จิตอาสาเพื่อช่วยเหลือแก้ไขปัญหาสังคม และการพัฒนาสังคมนะคะ เพื่อให้จิตอาสาสามารถทำงานร่วมกับองค์กรต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ และส่งเสริมให้จิตอาสาทำงานร่วมกันสร้างเครือข่ายร่วมกันกับ เครือข่ายต่างๆนะคะ เพื่อพัฒนาสังคม และช่วยเหลือสังคมในโอกาสต่อไปนะคะ การอบรมในครั้งนี้เป็นการอบรมครั้งรุ่นที่สองแล้วนะคะ รุ่นแรกนับว่าประสบความสำเร็จจากการประเมินนะคะ ประเมิน ที่แล้วมานะคะ จิตอาสารุ่นที่หนึ่งได้ออกปฏิบัติงานช่วยเหลือสังคมอย่างเต็มกำลังความสามารถนะคะ เพราะงานจิตอาสาเป็นงานที่มีคุณค่า ไม่มีค่าตอบแทนนะคะ เพราะนั้นคนที่เป็นจิตอาสาต้อง ทำด้วยความ มุ่งมั่นและเสียสละนะคะ ถึง ทุกวันนี้นะคะ จิตอาสาเป็นเรื่องสำคัญ อย่างยิ่งเพื่อทำให้สังคมอยู่ดีมีสุขขึ้น ในวันนี้จัดอบรมรุ่นที่สองเนี่ยมีรวมทั้งสิ้นเจ็ดจังหวัดนะคะ ในภาคตะวันออก มีจันทบุรี ระยอง ชลบุรี ตราด ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ปราจีนบุรีนะคะ รวมทั้งสิ้นเจ็ดจังหวัด มีผู้เข้ารับการอบรมทั้งสิ้น สองร้อย คน ณ โรงแรม เค พี แกรนด์ จังหวัดจันทบุรี โดยได้รับเกียรติจากนายพงษ์พัฒน์วงศ์ตระกูล รักษาการผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดงาน ได้รับการสนับสนุน เงิน จาก สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ และบริษัทฮอนด้าปิยะ ได้มามอบเงินช่วยเหลือ จำนวน สองหมื่น บาท เพื่อใช้ในสำนักงานประสานงานส่วนภูมิภาคภาคสามในวันนี้มีผู้ที่ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรในวันนี้มีท่านจุติกาศรีนามอดีตนายกเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีท่านสุรวัฒน์ชมพูพงศ์ เลขาธิการสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมในพิธีเปิดมี ชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดจันทบุรี เหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรี พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดจันทบุรีท่านสมาชิกสภา จังหวัด ระยองนะคะ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติอื่นๆที่ไม่ได้กล่าวในที่นี้ในการอบรมครั้งนี้ดิฉันคาดหวังว่าผู้ได้รับเข้าการอบรมจะนำความรู้ความเข้าใจไปใช้ ในการแก้ไขปัญหาสังคมต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ